คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นน้องๆ หนูๆ หมูหมู หมาหมา ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคนะผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะผมคนเก่าคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเปรี้ยวเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Lucky Neko นะผมจากค่าย พี จี นะครับวันนี้เราก็พบมาสองร้อยเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมอ่ะ ให้เรามาเริ่มกันดีกว่าผมไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรอะไรมากมายนะ ไปหมุนไว้ก่อนเลยจัดไปเต็มคาราเบล ขอมาแบบสวยๆอ่ะ มาแมว แมวนี่ถือว่าเป็นเกมเก่าแล้วนะครับแต่มันก็ยังไหลอ่ะมันก็ยังเล่นได้มันก็ยังไหลดีอยู่นะคุณดูเออ มาซูชิลงมา ถือว่ามัน มันก็ยังไหลดีอ่ะมันก็ยังแบบมามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วแบบเนี้ย ดูดิ มาดิเนี่ยพันเจ็ดดูดิ ช็อตเดียว ช็อตเดียว หน้าแมวมาเต็มขนาดนี้ มาดิ K มาอย่างนี้ K ช่องสามโชว์ไปหนึ่งทีแล้วแบบนี้เปิดมาแบบนี้เป็นไงครับผมแบบนี้ก็หมุนก็ต้องเป็น K ไม่ก็เป็น A เรียบร้อยครับผมได้ได้แมวมาต่อคูณสี่สี่สิบแปดครับผมแบบนี้แล้วได้ K เต็มแถวแบบนี้เอาไปเลยเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทจังหวะนี้แล้วได้ตัวแดงมาจัดไปก่อนอีกสี่สิบบาทโอ้แล้วซูชิลงมาอีก โอ้โหดูดิ แค่นี้ก็แบบ ปังๆแล้วอะ อย่าบอกนะ กดดีกว่าโบ๊ะโอ้โหไม่เข้าอ่ะ มา ตืด ตืดตืดโอ้ยยังดีได้นี่ต่อ โอ้โห ขอซูชิช่องสาม มาดิโอ้แบบนี้เต็มช็อตสามร้อยหกสิบแต่ไม่มีคูณ ถ้ามีคูณนะมันจะเฟี้ยวมากเลยอ่ะโอ้โห เรียบร้อยมาบอกแล้วว่าต้องมา มา ไปเลยพูดทำเพลงครับไม่ต้องมีพิธีรีตองเลยเตือนอะไรกันอะไรอะไรกันมากมายนะครับผมมา เราไปสุ่มนะฮะหมดแมวนำโชคไปเลย let's go มา กดไปที่ เออมาสวยๆหน่อยเต็มเต็มเต็มคาราเบลแบบนี้เต็มคาราเบลแถมเก็บเป้ไปหนึ่งทีแบบนี้ก็เปิดมาเป็นอีกสิบหกบาทครับผมแบบนี้เจคิวมา มา นิ่งทำไมอะลูก มา เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละลูกสี่ร้อยแปดสิบสวยงามเต็มคาเฟ่โอเค มาลูกหลอมหลอมหน่อยหลอมหลอมไปลูกหลอมหลอมไป หลอมหลอมไปหลอมหลอมไปหน่อยลูก เออมาดิซูชิมา โอ้โหซูชิไม่ลงมาถ้าซูชิลงมาเรารู้เรื่อง รู้เรื่องกับเบื้องแตก มาอือหือนิ่งว่ะ ก็ โอเคอยู่ไปต่อเปิดโบด้วยไป มาโอ้โหแล้วแบบนี้เต็มช็อต โอ้โหเอาไปดิแปดพันเจ็ด จบ ปิ้ง เลย จบปิ้งเลยจังหวะนี้ไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องมีพลตันตันได้อะไรมากมายไปเบ็ดร้อยเลยโชว์หนึ่งทีเคลงช่องแรกอือหือเท่าร้อยแบบนี้ เปิดมาเป็นเค โอ้ได้แมวอ่ะ มา เออมาดิมาดิแล้วแบบนี้เต็มแถบเต็มแถบเต็มแถบแถบทะละเทเทมทะละแถบ มาอีกสี่ร้อย มา โอเค สุดยอดนะเต็มคาราเบลเลยแบบนี้ มา มาอีกมาอีกอืม มา อ่ะมันเต็มช็อตมาแล้วลูกคนดูมา มาดิแบบนี้เต็มช็อตแน่นอนลูกคนดู แบบนี้มาแล้ว มาสวยๆเอออย่างนั้นแหละลูกพ่อ มาต่อโอ้โหเรียบร้อย scatter เข้าอ่ะคนดู โอ้โห scatter เข้าอ่ะเป็นร้อยได้มา มา มาไปกันต่อ มา ไป เฮ้ยอย่านิ่งดิ เอออย่านิ่ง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 นั่นอยู่ท่านดูลาย มา เออมา อย่างนั้นแหละลูกพ่อเต็มคาราเต้ปาราเต้ปังปัง คิคุอาโนโซปานานาโตโซโตโซโซโลเซแบบนี้เต็มเต็มช็อตอีกหมื่นห้า สวยงาม ไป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 กันต่อคนดู โอเคโอเคนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปละบ๊ายบายไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย